โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางครับเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับบิ๊กแมตช์ผมเลือกเอาเกมที่ยังมีความหมายครับไปที่เวลาตี 3ตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดท้ายในกลุ่ม E นะครับเอซีมิลานจากอิตาลีจะเปิดซานซิโร่รับการมาเยือนของเรดบูลซัลซ์บวร์กจากออสเตรียครับมิลานเนี่ยอยู่อันดับ 2 มี 7 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดบุกถล่มเดนาโมซาเกร็บมา 4-0 นะครับแต่ว่าล่าสุดลงเล่นในเกาโชครับเสียฟอร์มบุกไปแพ้โตริโนมา 1-2 นะครับอเล็กซิส ซาเลมาแกลรวมไปถึงสลาตันอิบราฮิโมวิชยังเจ็บลงไม่ได้ครับตัวหลักๆห้องเครื่องเหมือนเดิมนะครับซันโดโตนาลีอิสมาเอลเบนนาซาครับแนวรุกราเฟลเลอาอันเต้เรบิตกองหน้าเป็นโอลิวิเยชิรูนะครับเจอกับซัลซ์บวร์กอยู่อันดับ 3 มี 6 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเชลซีมา 1-2 นะครับล่าสุดยังนำเป็นจ่าฝูงของลีกออสเตรียครับปัญหาคือตัวเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวหลักๆก็ยังมีพวกลูก้าซูซิตนะครับแนวรุกอย่างเบนจามินเซตโก้รวมไปถึงโนอาโอคาฟอร์เป็นตัวที่เด็ดเกมแรกที่เจอกันเนี่ยซัลซ์บวร์กเปิดบ้านชนะ1ประตูเสมอ1-1นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้มิลานเหนือกว่าแน่นอนนะครับเอาง่ายๆสถานการณ์ในกลุ่มนี้เนี่ยเชลซีเป็นทีมที่การันตีการเข้ารอบไปแล้วนะครับเรดบูลซัลซ์บวร์กมีทางเลือกเดียวครับต้องบุกชนะถ้าบุกชนะจะพลิกเข้ารอบนะครับในขณะที่เอซีมิลานขอแค่ผลเสมอก็จะลอยลำเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปครับแน่นอนก่อนเกมมิลานถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรในการเล่นในบ้านนะครับคือผมมองว่าส่วนหนึ่งคือเรดบูลซัลซ์บวร์กเนี่ยตัวไปเจ็บเยอะครับจะว่าไปหลายตัวเหมือนกันในขณะที่มิลานน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาครับเกมแบบนี้การเปิดแรกของเรดบูลซัลซ์บวร์กเข้าทางเอซีมิลานแน่นอนนะครับมิลานเล่นง่ายกว่าเกมนี้ครับผมว่าจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูหรืออาจจะมากกว่านั้นให้เชียร์เอซีมิลานเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย